รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเผยศาลอนุมัติหมายจับสองผู้ร่วมขบวนการหลอกขายโทรศัพท์มือถือทางออนไลน์ที่ทำให้เด็กชายอายุ สิบสี่ ปีเครียดและเสียชีวิตพร้อมเร่งดำเนินการจับกุมและขยายผลผู้ร่วมขบวนการทุกรายโดยจะดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด ที่จังหวัดราชบุรีพบเด็กหญิงอายุ สิบสาม ปีสั่งซื้อโทรศัพท์มือถือทาง ไอ จี เพื่อเรียนออนไลน์แต่กลับไม่ได้ของตรวจสอบพบเป็นร้านเดียวกับเด็กชายอายุ สิบสี่ ปีที่เสียชีวิตแม่พาเข้าแจ้งความตำรวจสภ.โพธารามเตรียมออกหมายเรียกผู้ที่รับโอนเงินมาสอบปากคำทั้งนี้หากเป็นผู้ที่รับจ้างเปิดบัญชีก็จะมีความผิดด้วย ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่สองพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่ส่งผลให้วันพรุ่งนี้มีฝนตกหนักใน ยี่สิบสี่ จังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกส่วนวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนจะเกิดฝนตกหนักใน สามสิบห้า จังหวัดของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้